ที่มหาวิทยาลัยศิลปกรรมแห่งหนึ่งทางภาคกลาง ที่นี่มีตึกเรียนเก่าแก่ชื่อว่า ตึกศิลป์หลังเดิม ที่นักศึกษาเรียกติดปากกันว่า ตึกเงา เพราะไม่ว่าตอนเช้า หรือบ่าย แสงแดดก็ไม่เคยส่องถึงเต็มที่เลยสักที เตย นักศึกษาหญิงปีสี่สาขาการละคร เป็นคนประเภทที่ไม่มีใครควบคุมได้ง่ายๆ เธอเฉียบคม จริงจัง และทุ่มเทกับสิ่งที่เชื่อ โดยเฉพาะกับละครเวที วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังมองหาบทละครสำหรับโปรเจกต์จบของกลุ่ม เธอเบื่อกับบทที่ใช้ซ้ำกันมาทุกปี เธอจึงเดินเข้าไปในห้องเก็บเอกสารหลังตึก เป็นห้องเล็กๆ ที่มีกลิ่นอับชื้น เหมือนมีบางอย่างค้างคาอยู่ในอากาศ ที่มุมหนึ่ง เธอพบแฟ้มสีดำสนิท ไม่มีชื่อ ไม่มีป้าย ไม่มีแม้แต่รหัสเอกสาร เมื่อเปิดออก ภายในคือบทละครเรื่องหนึ่ง ใช้ชื่อว่า วิปลาส ไม่มีชื่อผู้แต่ง ไม่มีประวัติการแสดง ไม่มีตราภาควิชาใด ๆ ตัวบทดูเก่า บางหน้าเปื้อนน้ำ บางหน้าขาด และบางคำเลือนลางจนต้องใช้แสงไฟจากมือถือส่อง ถึงจะพอมองเห็น แต่หน้าสุดท้ายกลับมีลายมือสีจางๆ เหมือนเขียนด้วยหมึกแดงซีด เขียนเพียงประโยคเดียวว่า จงแสดงให้จบ เพื่อเขา เตยไม่ลังเล เธอรู้ทันทีว่า นี่แหละ คือบทที่เธอกำลังตามหา แม้จะไม่มีใครรู้ที่มา และแม้มันจะดูเย็นเยือกตั้งแต่เธอสัมผัสหน้ากระดาษก็ตามที ใครบางคนเขียนมันขึ้นมาเพื่อรอใครบางคนแสดง อีกครั้ง
ห้องซ้อมละคร อยู่ที่ชั้นสี่ของตึกศิลป์ ตรงสุดทางเดินยาว ที่ปูพื้นไม้ลั่นเอียดอาร์ตทุกก้าวที่เหยียบ เป็นห้องที่นักศึกษาส่วนใหญ่พยายามเลี่ยงถ้าไม่จำเป็น โดยเฉพาะช่วงค่ำ เพราะว่ากันว่า ตั้งแต่เหตุไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อน ห้องนี้ไม่เคยปกติเหมือนเดิมอีกเลย ตอนแรกเตยไม่เชื่อ เธอมองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าในวงเล่า หรือคำขู่จากรุ่นพี่ที่อยากแกล้งรุ่นน้อง แต่หลังจากเริ่มซ้อมละครเรื่องวิปลาสทุกเย็น ความผิดปกติเริ่มคืบคลานเข้ามาเงียบๆ ในวันแรกๆ นักแสดงยังหัวเราะกันได้ เมื่อไฟดับกระทันหันตอนหกโมงสี่สิบสี่นาทีพอดี วันต่อมาไฟก็ดับอีกครั้งเวลาเดิม และต่อต่อมาไม่มีวันไหนเลยที่ไฟจะไม่ดับตรงเวลานั้น มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งตั้งเวลาไว้ แล้วแนน นักแสดงหญิงของกลุ่ม ก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่เธอยืนซ้อมอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ เธอเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หลังม่าน ในเงานั้น เธอสวมชุดนักแสดงเก่าๆ ผมยาวปิดหน้า และยืนนิ่งไม่ไหวติง แนนหันกลับไปมองข้างหลัง ไม่มีใครเลย แต่พอกลับมามองในกระจกอีกครั้ง เงานั้นยังคงอยู่และหันมามองตรงมาที่เธอ
หลังจากซ้อมไปได้ไม่กี่วัน บทละครที่เตยแจกให้เพื่อนๆ กลับมีบางฉากที่ไม่มีใครจำได้ ทุกคนยืนยันว่าหน้าเหล่านั้นไม่เคยมีมาก่อน บทพูดประหลาดอย่าง เจอกันหลังม่านเหมือนวันนั้น หรืออย่าหยุดเล่นแม้ไฟจะลุก ปรากฏขึ้นเหมือนถูกเขียนเพิ่มในตอนกลางคืน เด็กเทคนิคชื่อบอย เริ่มพูดไม่เป็นภาษา เขานั่งพึมพำว่ามีคนถูกเผาตรงกลางเวที เขาบอกว่าทุกครั้งที่เปิดไฟ เขาเห็นเธอกำลังเล่นฉากจบ คนเดียว
การซ้อมละครดำเนินต่อมาได้ไม่ถึงสัปดาห์ เหตุการณ์ประหลาดเริ่มทวีความถี่ขึ้น วันนั้น เตยและกลุ่มเพื่อนกำลังซ้อมฉากที่ ห้า ของบทวิปลาส เป็นฉากที่ตัวเอกเปิดโปงความลับอันดำมืดของโรงเรียนประจำเก่า บทหนัก บรรยากาศขึงขัง ทันทีที่ตัวเอกพูดประโยคว่า ความลับไม่มีวันถูกฝัง หากยังมีคนจำได้ ไฟฟ้าทางห้องซ้อมก็ดับวูบ แต่ไม่เหมือนไฟดับปกติ เพราะหลอดไฟนีออนกลับค้างไว้กึ่งสว่าง แสงกระพริบช้าๆ เหมือนลมหายใจของใครบางคน ที่กำลังใกล้หมดแรง และจากมุมห้อง มีแสงไฟวูบวูบสีแดงแซมขึ้นมาจากช่องลม นัดคนเล่นบทพระเอกเดินไปดูด้วยความสงสัย คิดว่าอาจเป็นพวกไฟฟ้าลัดวงจร แต่พอเขาเปิดบานช่องออก ก็เจอกับแสงไฟขนาดเท่าฝ่ามือ เหมือนคบไฟโบราณกำลังลอยอยู่กลางอากาศ ไม่มีสายไฟ ไม่มีหลอดไฟ ขณะทุกคนยืนมองตาค้าง เสียงผู้หญิงเบาๆ ดังขึ้นจากลำโพงที่ปิดอยู่ เสียงนั้นพูดซ้ำเพียงว่า จบให้ได้ จบให้เขา แนนกรีดร้อง เบนก็เป็นลม ส่วนเตยยืนนิ่ง น้ำตาไหลทั้งที่ไม่รู้ว่าร้องไห้เพราะอะไร เสียงไฟฟ้ารอบตัวกลับมากระพริบแรงขึ้น คล้ายกับหัวใจที่เต้นถี่ขึ้น แล้วดับลงกระทันหัน ทันใดนั้น ไฟทุกดวงกลับมาติดสว่างจ้า แต่ในห้องกลับมีเงาของคนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ยืนอยู่หน้ากระจก ใครบางคนที่ไม่ใช่สมาชิกในกลุ่มนี้เลย
หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น กลุ่มนักศึกษาตัดสินใจพักการซ้อมชั่วคราว แต่เตยกลับไม่หยุด เธอยังคงอ่านบททุกคืน แก้ไขคำพูด ปรับมูดตัวละคร ในเช้าวันหนึ่ง เตยเปิดตู้เก็บเครื่องแต่งกายที่โรงละครของภาควิชา ในตู้มีกล่องไม้ใบเล็กๆหนึ่งกล่อง วางแยกจากของอื่นอย่างโดดเดี่ยว พอเปิดออก ในกล่องนั้นมีเสื้อคลุมละครโบราณ สีแดงเลือดหมู ปักลายด้วยด้ายเงินเลื่อมอย่างประณีต แต่เมื่อหยิบขึ้นมา กลิ่นควันไฟเก่าๆ ก็ลอยเตะจมูก รุนแรงจนเหมือนยังมีเถ้าถ่านติดอยู่ และใต้พับเสื้อคลุมนั้น เตยเจอจดหมายแผ่นเล็กๆ เขียนด้วยหมึกจางๆ เช่นเดิม เขียนว่า ให้ตัวละครสุดท้าย เขาจะได้กลับมา นับจากวันนั้น เสื้อคลุมปรากฏอยู่ในห้องซ้อมเสมอ ไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะวางไว้ที่ไหน มันก็จะกลับมาอยู่ตรงเก้าอี้ตัวกลางของฉากเสมอ และทุกคืน ตอนตีสอง เตยเริ่มฝันซ้ำเดิมว่า ตัวเองกำลังแสดงฉากจบอยู่ต่อหน้าคนดูเพียงคนเดียว ชายในชุดสูทเก่า นั่งนิ่ง มือทั้งสองประสานกัน และมีน้ำตาไหลอาบหน้า วันแสดงจริงมาถึงแล้ว ทุกคนในกลุ่มตัดสินใจร่วมมือกับเตย แม้จะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด พวกเขาจัดเวทีอย่างเรียบง่าย ไม่มีแสงแฟลช ไม่มี backdrop แค่ผ้าม่านสีดำเก่า ที่ลือกันว่าเคยใช้ในการแสดงครั้งสุดท้ายเมื่อ สิบสาม ปีก่อน วันที่ไฟไหม้เวที มีเพียงผู้ชมไม่ถึง สิบ คนที่มาชม แต่ระหว่างซ้อม run-through รอบสุดท้าย เงาคนดูกลับเต็มเก้าอี้ทุกตัว แสงไฟค่อยๆ มืดลง นักแสดงทุกคนรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่รอบซ้อมอีกต่อไป เสียงปรบมือเบาๆ ดังขึ้น แม้ไม่มีใครยกมือ และม่านเปิดออก การแสดงวิปลาสเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ในห้องที่ไม่เคยลืม ฉากสุดท้ายของละคร ตัวเอกต้องเลือกว่าจะเปิดเผยความจริง หรือปล่อยให้ทุกอย่างเงียบหายไป ในบทดั้งเดิมไม่มีคำตอบ แต่ในคืนนั้น เตยเดินออกมา หน้าฉากเต็มไปด้วยควันบางๆ เหมือนเวทีนี้กำลังเผาไหม้ช้าๆเธอหันมองไปยังเก้าอี้คนดูแถวหน้า ชายในฝันนั่งอยู่จริงๆ เขาพยักหน้าเพียงนิด น้ำตาคลอ เหมือนจะขอบคุณ เตยพูดเพียงประโยคสุดท้าย ความจริงไม่เคยตาย มันแค่รอคนกล้าพูด ม่านปิดลง และเสียงปรบมือดังขึ้น สนั่น ยาวนาน เหมือนนรกและสวรรค์ร่วมกันส่งเสียง วันรุ่งขึ้น ไม่มีใครจำได้ว่ามีการแสดงเมื่อคืน เวทีว่างเปล่า เสื้อผ้าหายไป และไม่มีชื่อกลุ่มเตยในประกาศตารางการแสดงเลย แต่ในบอร์ดไม้เก่าๆหน้าห้องซ้อม ปรากฏภาพถ่ายหนึ่งแผ่น เป็นภาพกลุ่มนักแสดงละคร ยืนเรียงกันในแสงจางๆ มีเงาบางๆของชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังม่าน เขากำลังยิ้ม ใต้ภาพมีลายมือเลือนลางเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่แสดงจนจบ สักที